สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะคะในการเลือกหา แนวทางรัฐบาลนะคะเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหนึ่ง ห้า เก้า หก ศูนย์ สามนะคะแอดมินให้เด่นศูนย์กับเด่นหกนะคะเด่นศูนย์กับเด่นหกนะคะ เราก็มาเจาะศูนย์กันนะคะก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะคะ ก็อย่าลืม หกศูนย์ไปด้วยนะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สาม สาม หก หก ห้า ห้า หกนะคะ หก เก้า เก้า หกนะคะ ก็อย่าลืมเก้า ห้านะคะ เก้า สาม เก้า หนึ่ง นะคะใครชอบตรงก็จับตรงๆไปเลยนะคะ สำหรับ กันนะคะก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า สองนะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า ห้า เก้า เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสามศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะเนี่ยชอบมาแปดศูนย์เนี่ยมันชอบมาคู่กันนะคะพี่น้องแล้วก็จะเป็นหกหนึ่งนะคะ หกห้าเก้าห้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า